เอาละก็สวัสดีชาว Scum Gamer ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประเด็นร้อนนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เคนะครับ มีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นบนเกาะ Scum Island เมื่อเช้าวันนี้ครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียงเป็นไทม์ไลน์ไว้ให้นะครับ เหตุการณ์มันเริ่มต้นจากมิสเตอร์เคไปต้มมาม่านะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาแล้วเพื่อนสังเกตถึงอะไรแปลกๆที่เห็นใน outpost ครับ
ถ้ารถโดนนี่คือก็รถรถโดนนี่คือได้ข่าวนะ
แอลแอลรู้ตัว
วันเราเอาลังลงมาดูแป๊บนึงนะ
เฉยๆก็ปล่อยดิเปิดแจกอีกรออะไรอ่ะ
อ่าทำไว้แล้วเซต
อ๋อ
ที เอ็น ที เซตใส่ไปหมดแล้วฮะ
กี่เซตครับเนี่ย
น่าจะหกสิบหกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบเนี่ยแหละ
อ๋อ
แต่ก็ไม่เห็นมีเครื่องบินมาป้วนเปื้อนใน safe เพราะมันรู้ว่าเราอยู่
มันรู้มันถ้าเกิดมันเราได้ยินมันเสีย
แต่มันน่าจะอยู่ระหว่าง ระหว่างนี่แหละ
หลังจากนั้นครับตี้ ไอ ไอ ครับก็ได้พบชายต้องสงสัยนะครับทำทีเป็นว่ามาซื้อเบ็ดตกปลาหลายครั้งนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าออกธนาคารครับ วันนี้ทำตัวมีพิรุธนะครับ ผมจะขอเรียกนายคนนี้ว่านายสตีฟจ็อบส์นะครับ เบื้องต้นนะครับ นายสตีฟจ็อบส์มีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร มีรูปพรรณสันฐานเป็นชาวเอเชียนะครับ มีผมสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่แว่นเรแบนสีดำนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบข้อมูลนายสตีฟจ็อบส์อยู่นะครับ คาดพัวพันแก๊งตบทรัพย์แปดแปดแปดนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเว้ย
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
คือมันมาไอตัวเนี้ยมันมาสี่ห้ารอบแล้วฮะ คือถ้ามันผู้เล่นเนี่ยมันมันมันถี่เกินไปอ่ะ
มันไม่ใช่ตกปลาขายฮะ
มึงไม่ไปฟาร์มไม่ไปเลยเหรอ ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหนไม่รู้
แล้ว ไปๆ
เขาซื้อ
ว่าออกเลยดีกว่า
นี่ไงมันวิ่งเอียงคอหันหน้าดูด้วย
ซื้อของตกปลาแต่ไม่วิ่งไปตกปลาเว้ย
โอ๊ตวิ่งตามไปดูดิมันไปดูจุดรถคันนั้นป่ะ
ขณะนี้ตี้ เอ ไอ นะครับ ก็เหมือนจะรู้ตัวแล้วครับว่าตัวเองน่าจะโดนดักที่เอาโพสนะครับ ก็เลยใช้แผนทำรถเป็นสองคันนะครับ แล้วก็แบ่งของไปประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ นะครับ
ถึงแล้ว
เอางี้ ถ้า ที เอ็น ที เป็นของเราอ่ะ มันก็ มันก็เป็นของเราอ่ะ
เออมันก็อยู่กับเรา
เออ
โชคตามมากำหนดไว้แล้ว
จุดที่ไฮ
ไอไอหลอนไปเองหรือว่าต้องแบบว่า
ตื่น
แคปหน้าชายปริศนามาด้วย ผู้ชายหัวขาวทำไอไอหลอนระแวง
นั่นไง เอ ที โฟ ยิงกู เอทีโฟ
จริงเหรอ
ยิงกูเออ
ได้อัดจอไว้เปล่า?
นี่ไงนี่ไง
อัดอัดไว้อยู่
แต่อย่าลืมนะว่ามันดัก
เอามันยิงกันอยู่
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปทาง
สองทาง
อาวิ่งเลย
เดิมให้มันยิงกูเนี่ยแหละ
คือยิงไม่ต้องหรอก
เอาละครับผม
ไม่ต้องหรอก ก็ ก็คือทางเนี้ยโปร่ง
แล้วอย่าลืมนะว่าบี
ใช่
สาม ตะเกียกูไปเช็คมา
อุ้ย
ของโดนรื้อออกหมดเลย
เครื่องบินมา เสียงเครื่องบิน ผมได้ยินเสียงเครื่องบินไอ้โบ๊ทแยกเลยโอเค
ก็ถือว่ามันรอเรานานอยู่อ่ะ
โอเคมาเราแล้ว มาเราแล้ว
เฮ้ย
มาเราแล้ว
โดนเหรอ
ใช่มันไล่ล่าเลย
มันไล่ล่า
มันอยู่กูมันอยู่กู
มันบนไปแล้ว
ยังขับไม่รู้
ยิงกูไม่โดนไม่โดน
ไอ้เขาไปเนี่ย
แยกเลยแยกเลยอย่างน้อยสองลังอ่ะได้กลับไปลังนึง
กูรอเปิดประตูบ้าน
มันมันมันนี่อยู่
เรียบร้อย
โดน เชี่ยเหลือสี่สิบทำไปแล้วเซต ที เอ็น ที เซตใส่ไปหมดแล้ว
กี่เซตครับเนี่ย
หกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบเนี่ย
จังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่าดับสอง หลังเตรียมขนย้ายมรดกตระกูลคาดโดนแก๊ง จี เอ็กซ์ เจ้าถิ่นตบทรัพย์ด้าน ไอ ไอ กำหมัดร่ำให้หลังโดนแก๊ง จี เอ็กซ์ ดักตบทรัพย์กลางทาง ศูนย์ ที เอ็น ที กว่า สี่ร้อย ลูก จี ดี เค แนะทำจิตปล่อยวางละทางโลกญาติญาติห่วงคิดสั้นเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวเด่นประเด็นร้อนนะครับเรามาต่อที่ข่าวประจำวันครับ ด้าน ไอ ไอ นะครับเปิดตัวเพลินพุงการ์เด้นพร้อมให้บริการวันศุกร์หน้าเจ้าของแจงห้ามนำอาวุธเข้าเด็ดขาดข่าวต่อมาครับเกือบหลับแต่กลับมาได้สามโจลุม SCUM เด็กแนวนั่งขี้อยู่ริมตลิ่ง ด้านเด็กแนวเผยเรื่องนี้ต้องถึงหูเจสี่ ข่าวถัดไปครับครัวเพลินพุงกลับมาอีกครั้งพร้อมเปิดให้บริการด้านเจ้าของแจงโปรดแสดงบัตรฟ้าก่อนเข้าใช้บริการ เกิดเหตุปะทะเดือดณบังเกอร์ตี้พีตัดพ้อหมดกันฟาร์มมาสามชั่วโมง ด้าน ไอ ไอ โดนสามลุมห้ามิสเตอร์เคลั่นถ้ายิงกันแบบนี้ผมกลับไปปลูกผักดีกว่า เอาจริงแบบผมรู้สึกเหมือนมีคนอยู่เลยอะ
มันมีคนนะฮะ
คนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราอะคือทำไมผีข้างๆมันเปิดขนาดเนี้ยที่เราไม่ได้ทำเสียงดังอะไรเลย
สนุกน่าสนุก
เอาแล้ว ได้เวลา
แทงให้ก่อน นี่ไง
มี
ตายตาย
ชื่ออะไรฮะ
มีเพื่อ
ไล่แทงยับเจ้าของสวนฉุนคาดมีคนชักดาบฆ่าแตงโม
ว่าไงวัยรุ่น สวย สวยโป๊สวย
ตัว
search search แตงโมแม่งเลย search แม่งเลยให้แม่งติด cooldown search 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 เออ search แม่งเลย
บักกี้หลุดแล้ว
เอ้ยไอ้ที่มีแกไฟด้วยสวยขับหนีไปเลยฮะขับหนีไปเลยครับ
ขับไปเลยขับไปเลยขับได้ขับไปเลยครับ
ตาย
นี่ไงไอ้นี่ก็ตายสวย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
มีของไหมไม่รู้สวยเลยฮะไปเลยฮะไปไกลเลย
เกมสุดยอดจริงว่ะ
สวยสวยไปเลยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวมันจะใช้ปืนยิง
บี
อุ้ยบีบีบีสองเขาก็วางเขาก็วาง buggy เหมือนกันนะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เร็ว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 สองตัวเร็ว ไอ้มาเร็ว ลุมนะเดี๋ยวให้เคไข
เอาตัวไหนเอาตัวไหนให้โฟกัสตัวไหน
ลุมเลยลุมลุม ตัวไหนพลาดรอดตัวนั้น
นี่แหละอีผู้หญิงเนี่ย
ตัวไหนพลาดรอดตัวนั้นตายแล้วตายแล้วตัวนั้นสวยเคไข
ตายตาย
เรารถขึ้นกันกันให้เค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  กันให้เค
มีใครมี
แล้วเอารถไปเลย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
รถรถห้าร้อยเคขับไปเลยเคไปเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันเนี้ย
มาแล้ว
ไม่ให้เข้าน้อง
มีคนกำลังวิ่งไปนะ
ไม่เข้าน้อง สวยฮะอุ้ยบอสไอ้เหี้ยโทษไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมขับรถชนมันตาย
สวยกองโจรสวยเคสวย ดึงดึงเชิงก่อน
ไอ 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 เฮหลังพบกล่องกาไฟในรถข้างสวน ด้านเจ้าของรถเร่งหามาตรการใหม่ ใส่ไดอะล็อกแทน คาด ยืนกำหมัด ขณะรถโดนปล้น และทั้งหมดนี้ก็คือรายงานข่าวจากมิสเตอร์เคนิวสำนักข่าวที่มียอด fake news สูงที่สุดสำหรับวันนี้ สวัสดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย